มันใช่ไหมล่ะที่ต้องกินนมแม่นะ ดู จันทรเอ้ย โอ้ย แม่ก็มีท้อง มันสองปีแล้วนี่จันทรเอ้ย กินนมแม่น่ะนะ มันใช่ไหมนี่ลูกเอ้ย มันใช่ไหมนี่ หือ โตไม่เป็นนะนี่นะ ดูพ่อพ่อแม่แม่ อายุสองปีแล้วนี่จันทรนี่ กินนมแม่นี่นะ โอ้ย นั่น โตไม่เป็นนะนี่ จันทรเอ้ย อืม อืม ไปแล้ว